เจอก็หิวแล้วเหรอ โอ้มานอนรอแล้วเหรอ นี่นอนรออาหารแล้ว เดนเจอร์ ตื่นมาก็หิวแล้ว ตื่นมาก็มานอนรอแล้ว อันนี้กำกำมังข้าวของแดนเจอร์ ดูเอาเพื่อนๆเอ้ย ถ้าเกิดว่าไม่ให้กินก็จะร้องอื้ออื้ออื้ออีก เมนูวันนี้ก็เป็นหมูสไลด์นะคะ รอก่อนนะคุณหนู ตอนนี้มันร้อนอยู่นะคะ คุณหนู เดี๋ยวจะลวกปากเอานะคะ คุณหนูนะ บ่าวจะโดนดุนะคะ กิบมาม่า กิบมาม่า โอ้ย สวัสดีก่อนแดนเจอร์ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศสวยๆ และสูดอากาศดีๆ นะคะ บรรยากาศที่สวยงามเป็นธรรมชาติที่สวยไปพร้อมกับแดนเจอร์ ไปเลยค่ะ ไปสูดอากาศดีๆนะคะ นั่น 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 ไปชมบรรยากาศสวยๆเนาะแดนเจอร์เนาะ แดนเจอร์ แดนเจอร์ไวกับ ป๊าป๊าอีก ป๊าป๊าไม่ให้แดนเจอร์ไป เออ โมโห ต้องเปิดกุญแจ โอ้ย ตาย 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 เอาไปโก โอ้โห นู่น โอ้ย ล้ม <laughs> อืม โอ้โห ขึ้นได้แล้ว <laughs> ไม่ให้ไปไม่ได้เลย ท้ายแดนเจอร์ก็ได้ขึ้นรถไปด้วยกัน ไปเที่ยวเนาะ ชมบรรยากาศ ทีแรกว่าแกล้งแดนเจอร์เนาะ ว่าไม่ให้ไป ทุบประตูปุ้งปุ้งปุ้งเลย เพื่อนๆทราบไหมคะ ทำไมเราต้องมาเลี้ยงหมาด้วยนะ ช่วยลดภาวะความเครียด ตัวช่วยออกกำลังกาย สร้างสายสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ช่วยคลายความกังวลทางใจได้ค่ะ ข้อสำคัญช่วยรักษาโรคซึมเศร้าเราได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำไมเราต้องเลี้ยงหมา เพราะว่าเป็นเพื่อนเรายามเหงาได้ค่ะ มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมานะคะ
Huh?
พูดหยอกๆเล่นนะคะ Dalik Channel ก็จะเข้าสู่ราชการจังหวัดสระบุรี โชว์เพื่อนๆนะคะ นี่คือศาลากลางจังหวัดสระบุรี เป็นศูนย์รวมติดต่อราชการนะคะ ของจังหวัดสระบุรีค่ะ สะดวกสบายของประชาชนมากเลยค่ะ อ้อมด้วยบรรยากาศที่สวยงามและเย็นสบายของอ่างเก็บน้ำคลองเพรียวนะคะ พาเพื่อนๆชมไร่ข้าวโพดนะคะ ที่สวยงามเหลือใจเหลือเกินนะคะ แล้วพร้อมกับบรรยากาศยามเย็นนะคะ อืม อันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เรากลับบ้านกันนะ พ่อ Dalik บอกว่าบรรยากาศแบบนี้ เขาอย่างนี้ นึกถึงออสเตรเลียนะคะ ออสเตรเลีย country นะ พ่อ Dalik บอกว่าประเทศออสเตรเลีย country เป็นภูเขาแบบนี้เลย เราก็ชมไปดูเนาะ เราไม่ได้ไป เราก็ชมว่าเออบรรยากาศออสเตรเลียเป็นอย่างนี้นะ เออเนี่ย มันก็เหมือนเหมือนกันไปอะเนาะ ดูดูแล้ว
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่า
Dog ไอ้
ย
no people take care นั่นน่ะ
อยากจะไปให้ไกลให้สุขดัง ใจฝัน
He eat animal anything แล้ว
พอหวังสูงจนเกินไป
เห็นหมาเนาะอยู่ข้างทางวิ่งเข้าป่าไป
กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ
ไม่มีคนเลี้ยงก็ต้องหากินไปเนาะหากินแมลงตัวรอด
แต่ดวงดาวไม่ใช่ คำตอบที่ต้องการ
ไม่มีใครดูแล
กลับมาเอนกาย
เส้นนี้เป็นทางลัดระหว่างสระบุรีไปปากช่องหรือสระบุรีไปหมวกเหล็กนะคะ คือถ้าเพื่อนๆจะเลี่ยงถนนมิตรภาพก็ไปเส้นนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้ากลางค่ำกลางคืน Dalik Channel ไม่แนะนำให้เพื่อนๆวิ่งเส้นนี้นะคะ เพราะว่าปั๊มไม่มีนะคะ เป็นป่าสองฝั่งทางแล้วเปี่ยวไม่แนะนำให้ขับรถกลางคืน ถนนบางช่วงของเส้นนี้นะคะ จะเป็นสภาพเหมือนวิ่งบนดวงจันทร์นะคะ รถไม่เยอะแล้วก็คนผู้คนบ้านห่างๆดูนะคะ มันอันตราย ถ้าเป็นกลางวันก็เส้นทางนี้จะสวยดีและรถน้อยสุขภาพจิตไม่เสียเหมาะกับคนที่มาเที่ยวหรือ ขับเลี่ยงทางที่แออัดนะคะ หรือทางถนนมิตรภาพมันแออัดรถเยอะ ก็มาเลี่ยงเส้นนี้ได้เลยค่ะ
ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
เป็นกำแพงเลย ท้องฟ้านะคะดำๆอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
มันยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง
เกิดอะไรขึ้น
ทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว